มูลนิธิกู้ภัยร่มไทร ร่วมกับชมรมคนรักเมืองมีน องค์กรในภาคเอกชน ได้ร่วมมือในการดำเนินการจัดสร้างศูนย์การเรียนรู้และฟื้นฟูเด็กพิเศษมีนบุรี เพื่อเป็นการส่งเสริมทักษะความรู้แก่เด็กและเยาวชนผู้พิการตลอดจนผู้ปกครองและคนในครอบครัวเพื่อให้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและพึ่งพาตนเองได้ ศูนย์การเรียนรู้และฟื้นฟูเด็กพิเศษมีนบุรี จึงเป็นความตั้งใจในความเสียสละของภาคเอกชนในการผนึกกำลังความสามัคคีครั้งสำคัญของมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรและชมรมคนรักเมืองมีนโดยสสวิชาญมีนชัยนันท์ประธานชมรมคนรักเมืองมีน